نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله واجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وشكر الله والثناء وحده لا شريك له ก่อนอื่นขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทาน ลมหายใจ ของเราทุกๆคน ได้มีโอกาส ได้เข้าสู่เดือนรอมฎอน อัลมุบารอก เดือนรอมฎอนที่เต็มไปด้วยความจำเริญ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ในเดือนรอมฎอน เราจะมีการ ตัฟซีรอัลกุรอาน ในแต่ละวัน ซึ่งการตัฟซีรอัลกุรอาน หมายถึงการ อธิบายความอัลกุรอาน โดยอาศัย อันกุตุบอัตตะฟาซีร หนังสือตำรับตำราหนังสือตัฟซีรต่างๆตลอดจน มีเป้าหมาย มีจุดประสงค์ ในการที่เราจะ ได้รับประโยชน์ ได้บทเรียน จากอายะห์ที่เราได้นำเสนอให้กับพี่น้อง ซึ่งแน่นอนเหลือเกินครับพี่น้อง เดือนรอมฎอน ผู้ศรัทธาจะต้อง ให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอาน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสถานะ ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างเดือนรอมฎอนและอัลกุรอาน ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน ฮุดัลลินนาซิวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าเดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมา ซึ่งในอัลกุรอาน มีทางนำมีข้อชี้แนะ ซึ่งในอัลกุรอาน มีสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบาย อย่างชัดเจน และอัลกุรอานก็คือสิ่งที่จะ แยกระหว่างความจริงและความเท็จ ดังนั้นชีวิตของผู้ศรัทธา หัวใจของผู้ศรัทธาจะต้องมุ่งสู่ เข้าหาอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน เพื่อเขาจะได้รับประโยชน์ เพื่อเขาจะได้ปฏิบัติตาม ซึ่งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเรียกร้อง ในอัลกุรอาน และเมื่อเราได้ศึกษานะครับ แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาอัสซะลฟุศศอลิฮ์ รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ พวกเขาต่างให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน ซึ่ง รายการหรือโปรแกรม ในการตัฟซีรอัลกุรอาน ก็เป็นเพียงแค่ นะครับข้อมูลเสริม ซึ่งพี่น้องได้อ่านอัลกุรอานอย่างมากมายอยู่แล้วในเดือนรอมฎอน แต่สิ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันนั่นก็คือ เราจะต้องแบ่งเวลาในการศึกษาความหมายด้วย เช่นในแต่ละวันพี่น้องสามารถอ่านอัลกุรอานได้หนึ่งยุซ พี่น้องก็จะต้องจัดสรรเวลาแบ่งเวลาเพื่อที่จะ ศึกษาความหมายนะเพื่อที่จะตะดับบรใคร่ครวญอัลกุรอานด้วย พอครับเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ซอด กิตาบุลอันซัลนาฮูอิลัยกะมุบาเราะกุนลิยัดดับบรูอายาติฮิวะลิยะตะซักกะรอุลุลอัลบาบ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเราได้ประทานให้แก่เจ้าให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขื่อนกุรอานซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเริญ เพื่อพวกเจ้าจะได้ใคร่ครวญจะได้ตะดับบร นี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้เรียกร้องเราคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องเรา ดังนั้นพี่น้องครับ ผมได้เลือกซูเราะฮ ฟาติรนะครับซูเราะฮ ฟาติร ซึ่งเป็นซูเราะห์ลำดับที่สามสิบห้าของอัลกุรอาน จำนวนโองการจำนวนอายะห์ก็มี นะครับสี่สิบห้าอายะห์ ซึ่ง ดูเนื้อหา และจำนวนอายะห์ น่าจะเหมาะสมกับ ประมาณหนึ่งเดือนยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันที่เราจะได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน บางครั้งก็อาจจะนำมาซึ่งสองอายะห์หนึ่งอายะห์หรือสามอายะห์ก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะ ทอดซึ่งบทเรียนสิ่งที่เราได้รับประโยชน์จะมากหรือน้อย หรือตามการอธิบายของนาบรรดาหนังสือตัฟซีรทั้งหลาย เราจะเริ่มตั้งแต่อายะห์ที่หนึ่งนะครับพี่น้องในวันนี้ หากพี่น้องหน้าที่ติดตามการถ่ายทอดสดนะครับสามารถที่จะเปิดอัลกุรอานในซูเราะฮ ฟาฏิรในลำดับซูเราะห์ที่สามสิบห้า ซึ่งเราจะเริ่มอ่านตั้งแต่อายะห์แรกและทำการอธิบาย อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ جاعل الملائكة رسلا أولي, أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير นี่คืออายะห์ที่หนึ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องมาดู ความหมายนะครับในอายะห์แรกของซูเราะฮ ฟาฏิร ซึ่งซูเราะฮ ฟาฏิร เป็นซูเราะห์มักกียะห์ นะเป็นซูเราะห์มักกียะห์ถูกประทานลงมาก่อนการอพยพนะก่อนการฮิจเราะห์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะฮ ฟาฏิรอายะห์ที่หนึ่งว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎิ บรรดาการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์บรรดาการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์หรือเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ซึ่ง เราจะได้ ได้ยินได้ฟัง หรือด้วยกับการอ่านจากบรรดาอายะห์อัลกุรอานต่างๆซึ่งเราจะพบว่า คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ได้ปรากฏในอัลกุรอาน ในหลายๆแห่งครับพี่น้อง ซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีบ่อยครั้งในอัลกุรอานมีหลายอายะห์มีหลายโองการ ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรรเสริญตัวของพระองค์เอง และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่งใช้ด้วย ให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้ทำการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นบางอายะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึง คำกล่าวของชาวสวรรค์ ได้กล่าวถึง การขอพรของชาวสวรรค์เมื่อพวกเขาได้เข้าสวรรค์ไปแล้ว วะอาคิรุดะวาฮุมอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ในซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สิบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าและคำขอพร คำวิงวอนคำสุดท้ายของชาวสวรรค์ นั่นก็คือ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญนะครับ เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก หรือบางอายะห์ อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้นำคำกล่าวของชาวสวรรค์ ที่พวกเขาได้ถูกสัญญาไว้ในซูเราะตุซุมัรอายะห์ที่เจ็ดสิบสี่อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีซะดะกะนาวะอะดะฮ์ การสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ผู้ซึ่ง ซะดะกะนาวะอะดะฮู ได้มีความสัตย์จริงในคำมั่นสัญญา ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ที่กระทำความดีทั้งหลาย หรือบางอายะห์ในซูเราะตุลอาราฟอายะห์ที่สี่สิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง คำกล่าวของชาวสวรรค์ด้วยอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีฮะดานาลิฮาซา การสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งฮะดานา ได้ชี้แนะทางแก่เราลิฮาซาเพื่อสิ่งนี้หมายถึงเพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นคำที่มีความสำคัญ เป็นคำที่เป็นที่รักนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพี่น้อง เช่นในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม หะดีษรายงานจากท่านซะมุเราะห์บินจุนดุบกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะฮับบุลกะลามิอิลัลลอฮิอัรบะอุน สี่คำนะครับสี่คำเป็นที่รักนะอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุด ซุบฮานัลลอฮ์นั่นคือ การมาให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาวัลฮัมดุลิลลาห์การสรรเสริญต่ออัลลอฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั่นแหละคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วัลลอฮุอักบัรและคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ลายะดุรรุกะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายะดุรรุกะ จะไม่เป็นอันตรายจะไม่ให้ภัยอันตรายแก่ท่านบิอัยยิฮินนะบะดะตะไม่ว่าท่านนั้นจะเริ่มด้วยกับ คำใดก็แล้วแต่จากสีคำนี้ เราจะเห็นได้ว่าจากหะดีษ เราจะพบกับความประเสริฐ ของคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นในซูเราะฮ์ฟาติรในอายะห์แรกอัลฮัมดุลิลลาห์ และยังมีบางหะดีษนะครับพี่น้อง นะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีหลายสิบหะดีษ แต่ต้องการที่จะจะนำเสนอกับพี่น้องบางหะดีษที่บอกถึงฟะฎออิล นะบอกถึงความประเสริฐของคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เช่นในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมเช่นเดียวกัน หะดีษรายงานจากท่านอบีมาลิกอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตตุฮูรุชัตรุลอีมานวัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอุนมีซานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของความอีมานความศรัทธา วัลฮัมดุลิลลาฮิ และการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ตัมละอุนมีซานซึ่งมันจะให้น้ำหนักเต็มตาชั่งในวันกิยามะห์หมายถึงตาชั่งแห่งความดี การกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ จะให้น้ำหนักซึ่งตาชั่งในวันกิยามะห์นั้นเต็มเปี่ยม นี่คือความประเสริฐของคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่การที่เราจะกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ย เราจะต้องกล่าวออกมาด้วยหัวใจที่มีความอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย หัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในการสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เรามาดูอีกหะดีษบทหนึ่ง ความสำคัญความประเสริฐของอัลฮัมดุลิลลาห์ จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงสร้างบ้านที่มีชื่อว่าอัลฮัมดในสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าบ้านแห่งการสรรเสริญที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น ทรงสร้างให้แก่ชาวสวรรค์นั้น ไว้สำหรับใครครับพี่น้อง มีหะดีษอยู่บทนึงครับพี่น้อง หะดีษท่านนบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น นะครับไต่ถามมาลาอิกะห์ซึ่งมาลาอิกะห์นั้นไปปลิดชีวิตของลูกของบ่าวของอัลลอฮ์ หมายถึงลูกคนหนึ่งของ ผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ตะอาลาก็ถามมาลาอิกะห์ พวกเจ้าคือมาลาอิกะห์ได้ นะครับได้เอาชีวิตลูกของบ่าวของข้ากระนั้นหรือ อัลลอฮ์ถามแต่พระองค์นั้นทรงรู้ดียิ่ง มาลาอิกะห์ก็บอกว่าใช่ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถามมาลาอิกะห์ว่า และปวงบ่าวของข้าพวกเขาได้กล่าวอย่างไร มาซากอละอับดีบ่าวของข้าได้กล่าวอย่างไรล่ะ ฟะยะกูลูน พวกเขาก็กล่าวว่าฮามิดะกะมาลาอิกะห์ก็ตอบว่าฮามิดะกะ บ่าวของพระองค์ได้สรรเสริญต่อพระองค์ วัสตัรญะอะ และบ่าวของพระองค์นั้น ได้กล่าวถ้อยคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ฟะยะกูลุลลอฮ์ ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิบนูลิอับดีบัยตัลฟินญันนะห์ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงสร้าง ให้กับบรรดาให้กับบ่าวของข้าซึ่งบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวกับบรรดามาลาอิกะฮ์ว่าอิบนู ลิอับดีบัยตัลฟินญันนะห์ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงสร้างให้กับบ่าวของข้าซึ่งบ้านหลังหนึ่งในสวรรค์วะซัมมูฮุ ซึ่งบ้านหลังนี้ถูกเรียกว่าบัยตัลฮัมดบ้านแห่งการสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนี่คือความประเสริฐนะครับฟาฎออิลคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวต่อไปฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎิ อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้สร้างเป็นผู้เนรมิตสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน จาอิลิลมลาอิกะติรุซุลัน อุลีอัจนิฮะติน และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงแต่งตั้งมาลาอิกะห์ ได้ทรงแต่งตั้งมาลาอิกะห์ ให้ทำหน้าที่อะไรครับรุซุลัน ทำหน้าที่นำสารทำหน้าที่เป็นผู้นำข่าวนำวะฮยูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปหาใครครับนำไปสู่ใคร นำไปสู่ <coughs> นะครับในตัฟซีร คอยอิหม่ามอัลกุรตูบีได้อธิบายว่า อิลันอัมบียานำข่าวนำวะฮยูไปยังบรรดานบีทั้งหลาย นะไปยังไปยังบรรดานบีทั้งหลายวะกาลอัสซุดดีรอฮิมะฮุลลอฮ์แต่อิหม่ามอัสซุดดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอิลัลอิบาดี ได้นำ ไปยังอะไรครับอิลัลอิบาดไปยังปวงบ่าวของอัลลอฮ์ บิเราะห์มะตินด้วยความเมตตา เอาเนกมะตินหรือบางครั้งก็เป็นการลงโทษ จากคำกล่าวของท่านซุดดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ เราได้รับรู้ว่า หน้าที่ของมลาอิกะฮ์เนี่ย บางครั้งอัลลอฮ์ตะอาลานำความเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ไปสู่ปวงบ่าวของพระองค์ ถามว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มลาอิกะฮ์นำไปยังปวงบ่าวของอัลลอฮ์นั้น เป็นบ่าวของเป็นปวงบ่าวของอัลลอฮ์ประเภทใดกัน บ่าวของอัลลอฮ์ที่จะได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์คือบ่าวผู้ศรัทธา คือบ่าวผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ คือบ่าวที่ชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนียมะห์ต่างๆเช่นในวันนี้เราเข้าสู่เดือนรอมฎอนนี่ถือเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นหากเราเป็นผู้ชูกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอน เราจะต้องเป็นผู้ที่ กอบโกยแสวงหาซึ่งความเมตตาของอัลลอฮ์และเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วยการ ทำหน้าที่ของบรรดามาลาอิกะห์ แต่ท่านอิหม่ามอัสซุดดีได้กล่าวว่าบางครั้งก็เป็นเนื้อกมา เนื้อกมานี่แปลว่าการแก้แค้นก็ได้แปลว่าการลงโทษก็ได้ ถามว่าการลงโทษจากอัลลอฮ์ที่มาลาอิกะห์ได้นำให้ประสบกับมนุษย์นั้น จากปวงบ่าวของอัลลอฮ์นั้น พวกเขาเป็นปวงบ่าวประเภทใดกัน แน่นอนครับ พวกเขาเป็นปวงบ่าวที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ พวกเขาเป็นปวงบ่าวที่อยู่ในความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นปวงบ่าวของอัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนนะครับโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ของความเป็นบ่าวให้อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตา อย่าทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว ดังนั้นเราได้รับรู้ว่าหน้าที่ของมาลาอิกะห์คือการนำวะฮยูจากอัลลอฮ์มาสู่บรรดาอัมบียะห์บางครั้งนำความเมตตาของอัลลอฮ์มาสู่มนุษย์ จากบ่วงบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ศรัทธาและบางครั้งก็เป็นการลงโทษ นะเช่นในขณะนี้ นะครับประเทศไทยของเราหรือทั่วโลกก็ตาม อยู่ใน นะอยู่ในอะไรครับอยู่ในสภาพที่เรานั้น นะถูกลงโทษด้วยกับโรคโควิด ด้วยกับโรคโควิด ซึ่งปวงบ่าวที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ หรือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็ถือว่าเป็นการลงโทษสำหรับพวกเขา แต่สำหรับผู้ศรัทธาล่ะ ผู้ที่เคร่งครัดในหลักการของศาสนา ผู้ที่ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในเนียมะห์ต่างๆนั่นคือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาครับพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า อูลีอัจนิฮะติน ซึ่งมาลาอิกะห์นั้นที่เป็นผู้นำข่าวคราวนำวะฮยู ไปยังบรรดาอัมบิยะห์นั้น มีสองปีก มัสนามีสองปีก วะซุลุซาวะซุลาซะ วะซุลาซะมีสามปีก วะรุบาอะและมีสี่ปีกด้วยกันยะซีดุฟิลคัลกิมายะชา อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงเพิ่มในการสร้างตามที่พระองค์ทรงประสงค์ จากคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะฆวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้หยิบยกคำพูดของท่านมุกอติล และท่านกอตาดะรอฮิมะฮุมัลลอฮ์ ทั้งสองได้กล่าวว่าบะดูฮุม บางส่วนของนักตัฟซีรได้อธิบายว่า บางส่วนของมลาอิกะห์นั้นละหูจนาฮาน จะมีสองปีก วะบะดูฮุมละหูซะลาซะตุน และบางส่วนของมลาอิกะห์ก็จะมีสามปีก นะครับละหูซะลาซะตุอัจนิฮะวะบะดูฮุมละหูอัรบะอะตุอัจนิฮะตินและบางส่วนของมลาอิกะห์ก็จะมีสี่ปีกนะครับในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะวีส่วนในตัฟซีรของอิหม่ามอิบนุกะซีร รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่าอุลีอัจนิฮะ มลาอิกะห์นั้นมีปีกนั้น หมายถึงยะตีรูนบิฮะ ยะตีรูนบิฮะพวกเขาก็จะใช้ปีกนั้นบิน ลิยุบัลลิกูเพื่อที่จะ อะไรครับลิยุบัลลิกูมาอุมิรูบิฮิซะรีอะนำสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลา นำมาให้กับบรรดาอัมบิยะ ซะรีอันในสภาพที่รวดเร็ว นี่คือหน้าที่ของบรรดามลาอิกะห์ ด้วยเหตุนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวว่า บรรดามลาอิกะห์พวกเขานั้น จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุตตะฮรีม ละยะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมะรูน อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าบรรดามลาอิกะห์จะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ มาอะมะเราะฮุมในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสั่งใช้แก่พวกเขา วะยัฟอะลูนะมายุมะรูนและพวกเขาจะปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขาถูกสั่งใช้นะซึ่งอยู่ปรากฏอยู่ในซูเราะตุตตะฮรีมอายะห์ที่หก ซึ่งท่านอิหม่ามอัสซะอดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้กล่าวถึง รุสุลัน อัลมลาอิกะฮ์รุสุลันมลาอิกะห์นั้นเป็นผู้นำข่าวตรงนี้นั่น หมายถึงมลาอิกะห์ทั้งหมดเลย วะลัมยัสตัสนิมินฮุมอะฮะดันโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ทรง นะครับยกเว้นแม้แต่ หนึ่งจากบรรดามลาอิกะห์ตรงนี้นั่นเป็นฮิกมะห์ น่าเป็นฮิกมะห์ที่เราได้รับประโยชน์ว่ามาลาอิกะห์ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วเป็นผู้ที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาพออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงอันมาลาอิกะห์รุสุลันมาลาอิกะห์ทั้งหมดเลย ที่ทำหน้าที่ พวกเขาได้ทำหน้าที่ตามคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่มีหนึ่งจากบรรดามาลาอิกะห์ที่พวกเขาจะฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลา ประการต่อมา ท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวอธิบาย นะครับอายะนี้หมายถึงว่ามาลาอิกะห์นั้นมีปีกบางท่านก็มีสองบางท่านมีสามมีสี่ยะซีดุฟิลคัลกิมายะชา อัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่ม ในการสร้างตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ ท่านอิบนุมัสอูดได้อ้างอิงอายะห์กุรอานบทหนึ่งในซูเราะตุนนัจม์อายะห์ที่สิบแปดครับ ละกัดรออามินอายาติร็อบบิฮิลกุบรอโดยแน่นอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นสิ่ง จากบรรดาสัญญาณของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาซึ่งเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ หมายถึงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเหตุการณ์อิสรามิรอจ กอละรออาจิบรีละท่านอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดได้กล่าวว่า ท่านรอซูลได้เห็นจิบรีล ซึ่งเป็นหัวหน้าของมาลาอิกะห์ฟีซูเราะติฮิในรูปลักษณ์เดิมของจิบรีล ละฮูซึ่งจิบรีลนั้นซิตตุมิอะติญะนาฮินมีทั้งหมดนะครับหกร้อยปีกด้วยกัน จิบรีลนะซึ่งอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลามีทั้งหมดหกร้อยปีกด้วยกัน และอัลลอฮฺตะอาลาได้ปิดท้ายในอายะนี้ด้วยด้วยความสวยงามด้วยความนะครับด้วยความสามารถของอัลลอฮฺตะอาลาอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นอะลาคุลลิชัยอินกอดีรแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงมีอานุภาพมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่คืออายะที่หนึ่งของซูเราะฮ ฟาติร หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับใน เวลาสั้นๆก่อนละหมาดอัสรนะครับเราจะได้รับประโยชน์นะจากการอธิบายจากการตะดับบุรอัลกุรอานนะครับครั้งละหนึ่งอายะบางสองอายะบางและในครั้งนี้นั้นนะเราได้ตัฟซีรในอายะแรกของซูเราะฮ ฟาติรนะสิ่งที่เราได้รับประโยชน์นะครับสรุปสามข้อหนึ่ง นะครับความประเสริฐของอัลฮัมดุลิลลาห์สอง ความประเสริฐของบรรดามาลาอิกะห์และหน้าที่ของมาลาอิกะห์สามความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสามารถของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแน่นอนเหลือเกินการศึกษาอัลกุรอานด้วยการใคร่ครวญด้วยการตะดับบุรด้วยการอัตตะฟักกุรจะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนที่เราทั้งหลายจะต้องใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดด้วยการอ่านอัลกุรอานด้วยการตะดับบุรด้วยการใคร่ครวญอัลกุรอานนะครับอะกูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์